สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด หดหู่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศสามชีวิตนอนสิ้นใจในคืนเดียวไร้การเหลียวแลเรื่องเศร้าในรอบวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาได้เกิดเหตุผู้เสียชีวิตข้างถนนถึงสามรายแบบไม่มีใครเหลียวแลนับเป็นข่าวที่สร้างความหดหู่สะเทือนใจให้แก่คนไทยเป็นอย่างมากต้องรอจนค่ำมืดจึงจะมีคนมารับร่างของทั้งสามชีวิตซึ่งรายแรกได้นอนเสียชีวิตอยู่ที่ริมทางเท้าถนนพระรามสี่หน้าห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านคลองเตยเป็นชายไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สามสิบ ปีมีผู้พบเห็นว่าชายคนดังกล่าวเดินมาใกล้จุดเกิดเหตุก่อนที่จะล้มลงหมดสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมาโดยที่สวมหน้ากากอนามัยคาดไว้ทำให้ประชาชนในจุดดังกล่าวเกรงว่าจะเป็นศพที่เสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า จึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจทองหล่อและกู้ชีพร่วมกตัญญูมาตรวจสอบในที่เกิดเหตุเบื้องต้นแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เข้ามาตรวจสอบด้วยการสวอปโพรงจมูกและคอของศพชุดทดสอบแจ้งผลว่าไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า แต่เจ้าหน้าที่เกรงว่าชายคนดังกล่าวเป็นกลุ่มเสี่ยงเนื่องจากเป็นคนเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอีกทั้งยังไม่ได้ระมัดระวังป้องกันตัวจากการแพร่ระบาดจึงให้เจ้าหน้าที่ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อและรอรถเก็บศพของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาดำเนินการเพื่อป้องกันความเสี่ยงกับเจ้าหน้าที่ทุกคนผู้เสียชีวิตรายที่สองนั้นเมื่อคืนที่ผ่านมาทางสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามได้รับแจ้งเหตุนายสมเกียรติเรือนขาวอายุ ห้าสิบ ปีอดีตผู้ติดเชื้อโควิดนอนเสียชีวิตมาตั้งแต่เวลาประมาณ สิบ โมงเจ้าหน้าที่พยายามช่วยชีวิตแต่ไม่มีผลที่บริเวณด้านหลังแม่กองธรรมตรอกคลองถมตรงข้ามวัดบวรนิเวศราชวรวิหารมีรายงานว่าเวลาผ่านไปกว่า สิบ ชั่วโมงจนล่วงเลยมาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกายังไม่มีหน่วยงานใดมาเก็บร่างผู้เสียชีวิตเนื่องจากตำรวจได้ประสานไปยังทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการเก็บศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ยังไม่มีหน่วยงานใดตอบกลับมาว่าจะเข้าเก็บเมื่อใดอย่างไรก็ตามทางพันตำรวจเอกสนองแสงมณีผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามได้ทำการประสานเร่งรัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาเก็บร่างผู้เสียชีวิตต่อกระทั่งมีหน่วยงานมาเก็บร่างไปเรียบร้อยแล้วและรายที่สามเป็นชายเสียชีวิตบนทางเท้าบริเวณศึกษาพันธ์ถนนราชดำเนินกลางเสียชีวิตตั้งแต่ประมาณหกโมงเย็นไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาจัดการเหลียวแลต้องรอจนกระทั่งผ่านไปถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึงจะมีเจ้าหน้าที่มาดำเนินการเก็บร่างยังไม่มีการยืนยันว่าติดเชื้อโควิดหรือไม่ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ